พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ นับเป็น State Visit ครั้งแรกในรัชสมัย โดยประเทศภูฏานตั้งอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย ระหว่างประเทศอินเดียและทิเบต ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร คล้ายกับประเทศไทย ทำให้ไทยและภูฏานมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานถึง 35 ปี ในการเสด็จครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จด้วยเครื่องบินพระที่นั่ง ที่ทั้งสองพระองค์ทรงทำการบินด้วยพระองค์เอง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่หนึ่ง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินผู้ช่วย ซึ่งท่าอากาศยานนานาชาติ PARO เป็นท่าอากาศยานเดียวของภูฏาน ตั้งอยู่ในหุบเขาลึก ระดับความสูง 2,235 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ทางวิ่งยาว 2,265 เมตร และกว้างเพียง 60.96 เมตร ทั้งยังล้อมรอบด้วยภูเขาสูงถึง 5,500 เมตร เสมือนกำแพงธรรมชาติล้อมรอบไว้ จึงไม่สามารถใช้ระบบออโต้ไพลอต จำเป็นที่จะต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ของนักบินในการบินด้วยมือและสายตา อีกทั้งยังมีเงื่อนไขด้านภูมิอากาศที่แปรเปลี่ยนตามฤดูกาล และนักบินที่จะทำการบินต้องได้รับใบอนุญาตเฉพาะสำหรับลงจอด ทำให้สนามบินนี้มีความท้าทายสำหรับนักบินมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก